J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชา ภาษาไทยค่ะ โดยคุณครูผู้สอนนะคะ คุณครูอารีดาณระนองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนในช่วงนี้นะคะ เรากลับมาพบกันในรูปแบบการเรียนออนไลน์ค่ะ นักเรียนคะอย่าเพิ่งเบื่อคุณครูกันนะคะ นักเรียนจะต้องตั้งใจเรียนนะคะ เพราะจากที่เราเรียนออนไลน์เนี่ยนะคะ เราก็จะนำคลิปต่างๆของเราไปใช้ในการสอบด้วยนะคะ นักเรียนจะต้องดูให้ครบหมดทุกคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำอะไรคะ ถ่ายรูปการบ้านนะคะ ส่งกลับให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนกันด้วยค่ะ วันนี้พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปหยิบแบบฝึกหัดภาษาไทยมาได้เลยค่ะ คุณครูดาให้เวลานักเรียนในการหยิบนะคะหยิบมาแล้วใช่ไหมเอ่ย เปิดในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ได้เลยค่ะ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะวันนี้นะคะครูดาจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนในเรื่องของการเขียนเรื่องตามจินตนาการค่ะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกเขียนเรื่องตามจินตนาการของตนเองค่ะ และนักเรียนก็จะต้องมีมารยาทในการเขียนด้วยนะคะการเขียนเรื่องตามจินตนาการได้ดีนะคะ นักเรียนจะต้องหมั่นฝึกการคิด การสังเกต และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะ ถ้าเราเป็นคนที่ช่างสังเกต ฝึกคิดบ่อยๆนะคะ มีจินตนาการนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ สามารถเขียนเรื่องตามจินตนาการได้ดียิ่งขึ้นเลยค่ะการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ การเขียนเรื่องตามจินตนาการเป็นการเขียนเรื่องจากความคิดค่ะ จากความใฝ่ฝันหรือความรู้สึกนะคะ ที่เกิดจากอารมณ์ต่างๆ ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ ผู้ที่จะเขียนเรื่องตามจินตนาการได้ดีนะคะ จะต้องเป็นคนที่รู้จักสังเกต มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะ เด็กนะคะจะมีจินตนาการนะคะมากๆเลยนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าเด็กบางคนเนี่ยนะคะ จินตนาการของเขานะคะ สามารถสร้างเรื่องนะคะ หรือสิ่งของที่ไม่มีใครนะคะคิดได้ แต่เกิดจากจินตนาการของเด็กๆเนี่ยแหละค่ะ ทำให้ของสิ่งนั้นนะคะ เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ได้ กลายเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ให้เราได้ใช้ในปัจจุบันเลยค่ะ การเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ วิธีการเขียนเรื่องก็คือ หนึ่ง เลือกเรื่องที่จะเขียนตามความสนใจค่ะ หรืออยากจะเขียนเรื่องอะไรนะคะ สอง ค่ะ ศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียน เพื่ออย่างน้อยนะคะ เพื่อให้เรามีข้อมูลพื้นฐานนะคะ ของจินตนาการค่ะ สาม นะคะ จัดทำโครงเรื่องค่ะ โดยลำดับความคิดนะคะ ให้ต่อเนื่องกันค่ะนักเรียนข้อสี่นะคะ เรียบเรียงนะคะ เป็นเรื่องราว โดยใช้ภาษานะคะ ที่เหมาะสม อาจจะมีการเป็นพรรณนา หรือเป็นข้อความเปรียบเทียบ เพื่อให้ผู้อ่านนะคะ เกิดอารมณ์คล้อยตามค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียน ปรับปรุงแก้ไขเรื่องราวให้สมบูรณ์ค่ะ อาจจะมีการวาดภาพประกอบนะคะ เพื่อความสวยงาม จะได้เป็นการสร้างสรรค์นะคะ ให้ผู้อ่านนะคะ เกิดอารมณ์และความรู้สึกที่คล้อยตามไปด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างการเขียนเรื่องตามจินตนาการค่ะ เรื่องคืนหนาวและดาวพราวแสง คุณครูดาจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนนะคะ จินตนาการไปพร้อมๆกับครูดาเลยค่ะ อากาศยามค่ำของคืนนี้หนาวกว่าทุกคืน ลมโชยเข้ามาในห้องนอนเล็กๆห้องหนึ่ง เด็กหญิงละอออน เงยหน้าขึ้นจากหนังสือในมือที่อ่านอยู่บนเตียง เด็กหญิงนำที่คั่นหนังสือมาคั่นหน้าที่อ่านค้างไว้ วางมันลงบนโต๊ะเล็กข้างเตียง เพื่อจะไปปิดหน้าต่าง เด็กหญิงมองขึ้นไปบนท้องฟ้า โอ้โห วันนี้ท้องฟ้าสวยจริง เด็กหญิงละออละอออน มองท้องฟ้าอย่างเคลิบเคลิ้ม ดวงดาวน้อยใหญ่ส่องแสงระยิบระยับ ท่ามกลางท้องฟ้าอันมืดมิด แต่แล้วเด็กหญิงก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่ง ดวงดาวเล็กๆหลายดวงทยอยตกลงมาจากฟากฟ้าและรวมตัวเป็นกลุ่มลอยตรงลงมาในสวนดอกไม้ของบ้านเธอ เธอเพ่งมองตาไม่กระพริบ ฉับพลันดวงดาวเหล่านั้นกลับกลายเป็นกลับกลายร่างเป็นเทพธิดาตัวเล็กๆที่แสนงดงาม สูงประมาณนิ้วหัวแม่มือ พวกเธอเปล่งเสียงร้องเพลงไพเราะหวานใสดังกังวาน ราวเสียงระฆังแก้ว กริ๊งกริ๊งกริ๊ง จิ้งหรีด นักดนตรียามค่ำคืน ขยับปีกส่งเสียงประสานรับทันที หิ่งห้อยนับร้อยค่อยๆบินมาจากที่ต่างๆในสวน จนบริเวณนั้นดูสว่างไสวไปทั่ว เหล่าเต่าทองผู้มีสีสันงดงาม และผีเสื้อราตรีบินมาร่วมร่ายรำกันอย่างสนุกสนาน ลมหนาววูบหนึ่งพัดมากระทบใบหน้าน้อยๆของเด็กหญิง ทำให้เธอรู้สึกตัว ละอออน เอื้อมแขนน้อย ดึงบานหน้าต่างเข้ามาเหลือช่องพอให้อากาศถ่ายเทได้ รูดม่านสีหวานเรียบร้อย แล้วเดินกลับไปที่เตียง เด็กหญิงปิดไฟ แล้วล้มตัวลงนอน ด้วยใบหน้า ที่ยังมีรอยยิ้ม คืนนี้เธอคงนอนหลับฝันดี เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สำหรับเรื่องที่ครูดานะคะ ได้อ่านให้นักเรียนฟังไป นักเรียนจินตนาการได้ไหมคะ ครูดานี่จินตนาการไปพร้อมๆกับการอ่านเลยค่ะ รู้สึกว่าน่าจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ถ้าครูดาได้เป็นเด็กหญิงคนนี้นะคะเรามาสรุปความรู้กันค่ะนักเรียน การเขียนเรื่องตามจินตนาการได้ดีนะคะ นักเรียนต้องหมั่นฝึกนะคะ การคิด การสังเกต และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ นักเรียนเห็นในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไหมคะ ด้านล่างที่เป็นที่ว่างๆค่ะ ครูดาให้นักเรียนนะคะ ลอกสรุปความรู้ลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ คุณครูดานะคะจะรอนักเรียนนะคะ เขียนให้เสร็จก่อนค่ะ และเราก็จะไปทำแบบฝึกหัดกันต่อค่ะเขียนเลยนะคะ สรุปความรู้เขียนลงไปด้านล่างในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ค่ะ เสร็จหรือยังคะนักเรียน อ่านเร็วๆค่ะ รีบเขียนนะคะ เสร็จกันแล้วใช่ไหมเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าถัดไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยสามสิบหก และ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ นักเรียนเห็นโจทย์ด้านบนไหมเอ่ย นักเรียนอยากให้ชุมชนที่นักเรียนอยู่อาศัยนะคะ เป็นอย่างไร จงเขียนเรื่องตามจินตนาการค่ะ ความยาวประมาณ หกถึงแปด บรรทัดนะคะ โดยฝึกเขียนตามขั้นตอนที่กำหนดให้ค่ะ อ่า นักเรียนดูข้อแรกนะคะ นักเรียนอยากให้ชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่เป็นอย่างไร นักเรียนก็เขียนคำตอบไว้นะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะ นักเรียนนะคะ นำคำตอบที่เขียนไว้ในแผนภาพความคิดนะคะ มาเรียบเรียงเป็นข้อความค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็ให้นักเรียนนำข้อความที่นักเรียนร่างไว้นะคะ มาเรียบเรียงให้สละสลวย พร้อมวาดภาพประกอบค่ะ ครูดาจะให้เวลานักเรียนในการทำนะคะ และเดี๋ยวครูดานะคะ จะมาเฉลยตัวอย่างคำตอบให้นักเรียนได้ดูกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยค่ะ
พวกเราจันทศิริ หล่อรวมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงพระทุนองค์ราชันยังยืนหยัด ยึดหลั ศาสนาภูมิใจณที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไทย คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำ ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้ำสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรามาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรามาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรัก
เสร็จกันหรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะคะ ครูดาจะมีตัวอย่างคำตอบให้นักเรียนดูก่อน และเดี๋ยวจะได้ให้นักเรียนนะคะ ใช้เวลาว่างหลังจากจบคลิปนะคะ ทำต่อให้เสร็จค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างคำตอบข้อแรกกันค่ะข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนอยากให้ชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่นะคะ เป็นอย่างไร เขียนคำตอบที่คิดไว้ลงในแผนภาพค่ะ อ่า นักเรียนอาจจะมองคำตอบที่ต่างจากของครูดาก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อ่า ของครูดาคืออะไรคะ มีธรรมชาติร่มรื่น สะอาด ทุกคนใช้จักรยานนะคะ เพื่อลดมลภาวะ มีสถานที่สำคัญนะ ครบค่ะ เช่นวัดวา โรงเรียนโรงพยาบาลนะคะ อยู่ครบในที่เดียวในที่ที่ครูดาอาศัยอยู่ในชุมชนนั้นค่ะ เราไปดูกันต่อนะคะที่ข้อสองค่ะ ข้อสองนะคะ ให้นักเรียนนำคำตอบในแผนภาพความคิดมาเขียนร่างข้อความค่ะอ่าฉันอยากให้ชุมชนที่อาศัยอยู่นะคะ มีธรรมชาติร่มรื่น มีต้นไม้สีเขียว อากาศจะได้บริสุทธิ์ อยากให้ทุกคนนะคะ ใช้รถจักรยาน อากาศจะได้ไม่เสีย และไม่เกิดอุบัติเหตุด้วย อยากให้มีสถานที่สำคัญครบนะคะ จะได้สะดวก และที่สำคัญอยากให้ชุมชนนะคะ สะอาด ไม่มีขยะ ไม่มีมลพิษนะคะ แม่น้ำลำคลองใสสะอาดค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สาม ให้นักเรียนนำข้อความที่ร่างไว้มาเรียบเรียงให้สละสลวย พร้อมวาดภาพประกอบค่ะอ่ะ ดูตัวอย่างคำตอบของครูดากันค่ะ ฉันอยากให้ชุมชนที่อาศัยอยู่มีธรรมชาติร่มรื่น ต้นไม้เขียวขจี ปลูกอยู่ทั่วไป อากาศจะได้บริสุทธิ์สดชื่น ดูสบายตา และทุกคนในชุมชนก็ใช้รถจักรยานแทนรถที่มีเครื่องยนต์ นอกจากจะไม่ทำให้อากาศเสียแล้ว ยังไม่เกิดอุบัติเหตุรุนแรงอีกด้วย นอกจากนั้นฉันอยากให้ชุมชนนะมีสถานที่สำคัญครบ เช่น ได้แก่ โรงเรียน โรงพยาบาล สวนสาธารณะ ตลาด วัด จะได้ทำกิจกรรมต่างๆได้สะดวก ที่สำคัญฉันอยากได้ชุมชนที่สะอาด แม่น้ำลำคลองใส ไม่มีขยะ ไม่มีมลพิษ แล้วเขาก็ให้นักเรียนทำอะไรต่อคะ ใช่ค่ะ วาดภาพประกอบชุมชนในฝันของเราได้เลยนะคะนักเรียนอ่ะหลังจากนี้นะคะครูดานะคะจะให้นักเรียนทำนะคะให้เสร็จนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างคำตอบค่ะ นักเรียนไม่ต้องเหมือนกับครูดาก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูดาขอจบคลิปนะคะไว้เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมนะคะช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพสวมแมสใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะล้างมืออย่างสม่ำเสมอค่ะแล้วเรามาพบกันใหม่นะคะอย่าลืมทำการบ้านให้เสร็จเรียบร้อยนะคะและถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ